เราทำได้ครับเราทำได้
และตาก Trail Series Thailand ทูเลเทรล สองพันยี่สิบห้า
เริ่มเย็นอ่ะ เออรู้สึกป่ะ
ในระยะสี่สิบห้า กิโลกำลังจะเริ่มต้นแล้วใน
มันลมเย็นมา
ห้า
ห้า
สี่
สี่ สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
Let's go!
ผมรู้ว่าพี่ acting <laughs> acting ใช่ไหม
เดี๋ยวมันจะมีจุดไอ้สัญญาณทางมือถืออยู่ข้างบน
อ่า เฮ้ยไกลๆเลยเห็นหมอกอะ ไปครับสู้ๆครับ เอ สอง ตอนนี้เท่าไหร่สิบโลกว่า โอเค เดี๋ยวเราจะไป ดูวิวเดี๋ยวเติมน้ำก่อนเดี๋ยว อ๋อมีห้องน้ำ
เช้าก็อยากดูดาวนะแต่แบบ
ใช่แล้ว <laughs> อย่าพูดอย่างนั้นสิเราอาจจะมาแต่อาจจะมาใน moment นักท่องเที่ยวอะไรเงี้ย
อ๋อสวยสุดๆเลย นี่คือดอยทูเลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ดอยทูเล โอเคเดี๋ยวไปตรงนู้นต่อ กินยาวๆ อือฮึ อ๋อ แดดเริ่ม เข้าดอยทูเลแล้ว เออมีเจดีตรงนั้นด้วย ค่ะ วิวแบบสามร้อยหกสิบองศาเลย สุดยอด สวยไปหมด เรียกว่าหยุดถ่ายไม่ได้เลย วิวโคตรอลังการ วิวสามร้อยหกสิบสามร้อยหกสิบแปดรอบตัว โอเค เราไปตรงนู้น เก็บก่อน ทางไว้ โอเค เดี๋ยวไปตรงนู้นต่อ คนเดินกันเรื่อยๆอยู่ น่าจะโรลลิ่งตามสันเขาไปเรื่อย ไป ซี พี สอง ตอนนี้เท่าไหร่สิบเจ็ดโลกว่าโอเค มาถ่ายรูปแล้วกลับ อ๋อ แถวนี้ลานกลางเต็นท์ ดูข่าวอลังการมาก ข่าวสูงกว่าตัวอีก โอ้โห ชันสุดๆ ไปก่อนเลยครับเอานั่งกันเลย <laughs> โอ้ยสวยมาก เออนึกว่าหมอกหมดแล้ว อ๋อสุดยอด อันนี้ไม่ใช่เส้นทางวิ่งแอบมาดูหมอก ตอนนี้เท่าไหร่สิบแปดกิโลเค เดี๋ยวไปต่อ อันนี้อะไร ซี พี เอ๊ะ อันนี้อะไรเนี่ย ซี พี สอง โอเค ซี พี สอง ดอยเขาเรียกอะไรเนี่ย ดอยกะหรี่ปูเหรอ โอเค ซี พี นี้ ยาวมาก จากตรงนี้ชิงช้า เรียกว่าอะไรวะ ดอยทูเลใช่ไหม แต่ก็ กว่าจะไปเจอจุดหนึ่งที่จะมีน้ำห่างสิบห้ากิโล ซึ่งตอนนี้ น้ำ หมดแล้ว น่าจะเกือบหนึ่งลิตรจะหมดแล้ว เหมือนเหลือ backup สำรองอีกประมาณ หกร้อย แต่ว่าตอนนี้ผมน่าจะเหลืออีก สองโลกว่าคิดว่า ไม่น่ามีปัญหามาเนี่ยดีๆแล้วก็น่าจะถึง ซี พี ที่มีน้ำเติมได้ ตอนนี้อากาศร้อนมาก ถึงแม้อยู่ในร่มมันจะเย็นแต่ว่ามันไม่ค่อยมีร่มเท่าไหร่ร้อนเหลือเกิน โอเคเดี๋ยว uphill ต่อ ลมเย็นๆ อ่า โอเคเดี๋ยวเราไปตรงนั้น มีคนอยู่ Let's go ทางเดินเสี่ยงตายสุดๆ โอเคเราเห็นจุดกินข้าวแล้ว ตรงนั้นนะ โอเค มาสองร้อยเมตรไปลงไปกัน โอเค คุยหลวง เอ สิบ ตอนนี้ยี่เท่าไหร่วะ ยี่สิบเอ็ดเกือบยี่สิบสองโล จุดกินน้ำโอเคกินน้ำ เยอะ แดดแรงมาก ตอนนี้สิบเอ็ดโมงครึ่งจะครึ่งแล้ว โอเคออกจากจุดนี้เดียว Let's go อ่ะ ดูแดดนั่นสิ ขึ้นอย่างเดียว กันแดดเปรี้ยงๆ อ๋อ กินพลังงานเยอะจังมัน ขอเมฆบังเลย แล้วไปที่สโตร์นะร้อนใช่ไหม โอ้ยจะเที่ยง ร้อนมาก ไม่เลยบังแดดเลย อีกประมาณเกือบสามโลกว่าจะถึง แค่ keep going ขึ้นได้เลย วิวสวยอยู่นะเนี่ย ขอเมฆบังแดดหน่อยเฮ้อ ไม่มีอะไรที่บังแดดเลย แม่กายซีพีละ มีความมีธง ทางขึ้น ม่อนคลุยโอเค ตรงนี้เมฆเริ่มบางๆมาก โอเค checkpoint ยังไง เดี๋ยวไปกัน ม่อนคลุย เอ เก้า อันนี้เขาบอกมี cut off บ่ายสามเหรอ เที่ยงบ่ายมั้ง เค buffer เหลือ หาอะไรกินเนี่ย กินไอติมด้วย สดชื่นสุด อ่ากินเต็มดูวิวฟินสุด ทุ่งเลี้ยงควาย โอเคทางหลังละ ไปกันต่อ อีก น่าจะไม่ถึงโล จะเข้า ซี พี อันเลย เมื่อกี้ดาวฮิวยาวแต่ว่าเลยไม่ได้ถ่าย ดาวแบบยาวเหยียดมาก เพิ่งจะได้วิ่งจริงจังแล้วสิ โอเคไปกันต่อ อ่าถึง ซี พี แล้ว เอ สิบเอ็ด โอเค ไปพักกันกินหน่อย อ่า ออกจาก เอ สิบเอ็ด แล้ว <coughs> สามสิบแปดกิโลกว่าเดี๋ยว เอ ต่อไปแล้วอ๋อต่อไปเดี๋ยวไปโซนที่เราพักอยู่ มันเป็น ซี พี อันหนึ่งด้วย ประมาณเจ็ดโลได้ <coughs> เมื่อกี้กินไปรู้สึกเปื่อยๆอมนิดหน่อย อ่ะต้องเบาๆนะ โอเคเดินเลย อ่าเดี๋ยวข้ามทาง โอ้ยข้ามน้ำมาหลายรอบแล้ว เออ เออ อ่ะเนื้อเปียก โอเคไปกันต่อ ทำทางแล้ว ลงดาวฮิวมาตั้งนาน ถึงทางล่างที ปุ๊บ ปุ๊บชา โอ เค มาตรงนั้น ข้ามน้ำก่อน โอเคกลับมาโรงเรียนแล้ว
นอน
<laughs>
มา อย่าแตะใช่ไหม สวัสดีครับ
อ่า
ค่ะ
โอ้อ่าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้
โอเค
ครับขอบครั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 บ สวัสดีครับ สวัสดีครับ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  ครับสวัสดีครับ สุดยอด เย้ แล้วสี่ห้าไปไงอ่ะ <laughs> อ่าไป survival เย้ <laughs> เป็น survival ออกจาก ซี พี นั่นมาแล้ว เดี๋ยวกำลังจะไป finish แล้ว แต่เมื่อกี้อ้วกไปที รู้สึกว่าจะเหนื่อยมากไปนะ อากาศมันร้อน โอ้เกือบพลาด ข้างหน้า เส้นทางน่าจะ อีกแปดกิโล แต่ cut off สี่ทุ่มครึ่ง ตอนนี้มันเพิ่งจะสี่โมงกว่า เวลาเหลือเยอะ แต่ก็ไม่อยากจะกลับมืดอ่ะ เดี๋ยวค่อยไปเรื่อยๆเลย ต้องข้ามอันนี้ไป นี่ก็เนี่ย ต้องข้ามไปก่อน เก็บกล้องก่อนเดี๋ยวตาย เดี๋ยวขึ้นตรงนี้ต่อ โอ้ ขากลับแม่งทางโหดมาก โอ้ เอาไม้ตายไปข้างหลังเลย อ่ะ ไปไปเลย ไป จบแล้ว
Yes
Yes
หมายเลข
สี่หนึ่งสองสอง
มาเดินลงมาเลย
จบแล้ว เดี๋ยวไปเข้าเส้นชัยก่อน
ยินดีด้วยนะคะ สี่หนึ่ง